สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ชั่วโมงนี้จะมาพบกับครูเจี๊ยบในเรื่องการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว รายวิชาสังคมศึกษานะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้ครูเจี๊ยบนำเรื่องการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว มาให้นักเรียนศึกษาเรียนรู้ มีใครสงสัยไหมคะว่า นักเรียนป.1 ของคุณครูตัวเล็กนิดเดียว จะปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวได้อย่างไรนะ ถ้าอยากรู้เดี๋ยวตามคุณครูไปศึกษานะคะ ทีนี้ถึงเวลาเรียนแล้วนะคะนักเรียน ให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์การเรียนนะคะ อุปกรณ์การเรียนมีอะไรบ้างนะ อย่างที่หนึ่งนะคะ หนังสือเรียนรายวิชาสังคมศึกษา 2 สมุดนะคะ 3 ดินสอ 4 ยางลบ และ 5 ไม้บรรทัดนะคะ ถ้าพร้อมแล้วยิ้มหวานให้คุณครูนะคะ ทีนี้คุณครูเห็นแล้วค่ะ ยิ้มหวานกันทุกคนเลยค่ะ ชั่วโมงนี้นะคะ มาถึงหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 แล้วนะคะ เรื่องการเป็นพลเมืองดี การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว นักเรียนมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อที่ 1 อธิบายการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว ข้อที่ 2 นะคะ วิเคราะห์การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว และข้อที่ 3 เห็นประโยชน์ของการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะคะ การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว พี่ป.1 ของคุณครูพร้อมไหมคะ จะต้องอ่านออกเสียงเป็นประโยคยาวๆไปพร้อมกับคุณครูนะคะ มาดูความหมายของการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว อ่านออกเสียงไปพร้อมกับคุณครูนะคะ เด็กดีของครอบครัว หมายถึง เด็กที่ปฏิบัติตนเป็นคนดีของพ่อแม่ และญาติผู้ใหญ่ในครอบครัว เช่น ปู่ ย่า ตา ยาย ลุง ป้า น้า อา อีกเที่ยวนะคะ รอบนี้อ่านให้เร็วกว่าเดิมนะคะ เด็กดีของครอบครัวหมายถึง เด็กที่ปฏิบัติตนเป็นคนดีของพ่อแม่ และญาติผู้ใหญ่ในครอบครัว เช่น ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา นะคะ ต่อมามาดูนะคะ นักเรียนสามารถปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวได้โดยปฏิบัติดังนี้ มาดูข้อที่1นะคะ นักเรียนเคยปฏิบัติหรือเปล่า ให้นักเรียนทำเครื่องหมาย หน้าข้อที่คุณครูวางไว้ให้นะคะ ปฏิบัติเป็นประจำ ปฏิบัติเป็นบางครั้ง หรือไม่เคยปฏิบัตินะคะ ข้อที่1มีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ในครอบครัว นักเรียนเคยปฏิบัติไหมคะ ถ้าเคยก็ทำเครื่องหมาย หน้าข้อปฏิบัติเป็นประจำนะคะ ต่อมามาดูข้อที่2นะคะ กติกาเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนปฏิบัติเป็นประจำ ปฏิบัติเป็นบางครั้งหรือไม่เคยปฏิบัตินะคะ มาดูนะคะ เคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ในครอบครัว นักเรียนเคยปฏิบัติเป็นประจำ บางครั้งหรือไม่เคยปฏิบัติคะ ถ้านักเรียนปฏิบัติเป็นประจำก็เลือกข้อปฏิบัติเป็นประจำนะคะ ต่อมาข้อที่3นะคะ กติกาก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนปฏิบัติเป็นประจำ ปฏิบัติเป็นบางครั้งหรือไม่เคยปฏิบัตินะคะ มาดูข้อที่3กัน มีสัมมาคารวะ ใช้คำพูดที่สุภาพไพเราะ รู้จักกล่าวคำขอบคุณ ขอโทษ และแสดงความเคารพโดยการไหว้ ข้อนี้นักเรียนของคุณครูจะเลือกข้อไหนดีคะ ปฏิบัติเป็นประจำนะคะ ข้อนี้คุณครูมั่นใจว่านักเรียนทุกคนของคุณครูจะต้องปฏิบัติเป็นประจำนะคะ ต่อมาข้อที่4นะคะ นักเรียนเคยปฏิบัติเป็นประจำ ปฏิบัติเป็นบางครั้ง หรือไม่เคยปฏิบัตินะคะ มาดูข้อที่4กันนะคะ ปฏิบัติตามข้อตกลง กฎ กติกา ระเบียบของครอบครัว ข้อนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนมีพี่หรือมีน้องนะคะ แล้วก็แบ่งเวรกัน ช่วยคุณแม่ล้างจานนะคะ นักเรียนเคยปฏิบัติหรือเปล่าคะ จะเลือกข้อไหนดี ปฏิบัติเป็นประจำ เก่งมากๆค่ะ ต่อมามาดูข้อที่ 5 นะคะ นักเรียนเคยปฏิบัติเป็นประจำ ปฏิบัติเป็นบางครั้ง หรือไม่เคยปฏิบัตินะคะ มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น ในการทำกิจกรรมต่างๆของครอบครัว มีเหตุผลและยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ข้อนี้นักเรียนจะเลือกข้อไหนดีคะ ปฏิบัติเป็นประจำ เก่งมากๆค่ะ ต่อมามาดูข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายนะคะ นักเรียนเคยปฏิบัติเป็นประจำ ปฏิบัติเป็นบางครั้ง หรือไม่เคยปฏิบัตินะคะ มีระเบียบวินัย มีน้ำใจช่วยเหลืองานบ้าน ตามวัยของนักเรียนนะคะ เช่น ช่วยรดน้ำต้นไม้ ช่วยกวาดขยะ ถูบ้าน นำขยะไปทิ้ง ข้อนี้นักเรียนจะเลือกข้อไหนดีนะคะ ปฏิบัติเป็นประจำ เก่งมากๆนะคะ ต่อมาถึงเวลาทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะ เรื่องการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว ให้นักเรียนคัดลอกลงในสมุดรายวิชาสังคมศึกษานะคะ ไปทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูก ลงในวงกลมหน้าข้อที่เป็นการปฏิบัติตนเป็นเด็กดีของครอบครัวนะคะ เริ่มข้อที่ 1 นะคะ กตัญญูต่อพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ เป็นเด็กดีไหมคะ คำตอบคือ เป็นเด็กดีนะคะ ข้อที่ 2 ไม่เชื่อฟังคำสอนของพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ เป็นเด็กดีไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ไม่ดีนะคะ ไม่สมควรทำนะคะ ไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ ไม่สมควรทำนะคะ ต่อมาข้อที่ 3 เก็บของใช้ของตนเองให้เป็นระเบียบ ข้อที่ 3 เป็นเด็กดีไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อมาข้อที่ 4 เห็นแม่ล้างจานอยู่รีบเดินหนีไปเล่นกับเพื่อน ข้อที่ 4 เป็นเด็กดีไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ไม่ดีนะคะ เห็นแม่ล้างจานอยู่รีบเดินหนีไปเล่นกับเพื่อน ไม่สมควรทำนะคะ ต่อมาข้อที่ 5 ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านเช่นรดน้ำต้นไม้ เป็นเด็กดีไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นเด็กดีช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านนะคะ ต่อมาข้อที่ 6 ทะเลาะเบาะแว้งกับพี่หรือน้องอยู่เสมอ ข้อที่ 6 เป็นเด็กดีไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ไม่ดีนะคะ ไม่ควรทำนะคะ ต่อมาข้อที่ 7 ใช้จ่ายอย่างประหยัดไม่ซื้อของที่ไม่จำเป็น ข้อที่ 7 เป็นเด็กดีไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นเด็กดีนะคะ ต่อมาข้อที่ 8 ข้อนี้สำคัญที่สุด ตั้งใจเรียนหนังสือ เป็นเด็กดีไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นเด็กดีสมควรปฏิบัติอย่างยิ่งนะคะ นักเรียนของคุณครูอยู่ในวัยเรียน เพราะฉะนั้นจะต้องตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ ต่อมามาสรุปความรู้ที่ได้รับในชั่วโมงนี้กันนะคะ เรื่องการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว การอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขนั้นนะคะ สมาชิกในสังคมจะต้องปฏิบัติตนเป็นคนดี โดยเริ่มต้นตั้งแต่การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวในวัยเด็กนะคะ ซึ่งเป็นพื้นฐานในการใช้ชีวิตต่อไปในอนาคต คุณครูมั่นใจว่านักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคน สามารถปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวได้ในทุกข้อที่คุณครูกล่าวมาข้างต้นนะคะ นักเรียนทุกคนมีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ เชื่อฟังคำสั่งสอน มีสัมมาคารวะ ปฏิบัติตนตามข้อตกลงของครอบครัว มีส่วนร่วมกับครอบครัวในการทำกิจกรรมต่างๆ และมีระเบียบวินัยมีน้ำใจในการช่วยเหลืองานบ้านนะคะ คุณครูมั่นใจว่านักเรียนของคุณครูทุกคน จะโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดี เก่ง และมีความสุขนะคะ คุณครูขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันชั่วโมงต่อไปนะคะ